คือเรามีความฝันที่อยากจะลงประกวด Miss Universe อยากจะเป็น Miss Universe มาตั้งแต่เด็กๆ แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้ ไม่คิดว่าเราจะจะมาได้ไกลขนาดนี้ในเวลาแบบอันสั้นเท่านี้ ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเอง รู้สึกขอบคุณจนถึงทุกวินาทีนี้แม้ว่าการประกวดจะจบไปแล้วนะคะ ปอรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมาก ที่ได้รับการช่วยเหลือแล้วก็การสนับสนุนจากพี่ๆทุกคน สวัสดีค่ะ โอปอล สุชาตา ช่วงศรี Third Runner-up Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
สองสามโอปอลสุชาดาครับ
รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากตั้งแต่วัน final ที่เราได้รับสายสะพายคือเหมือนที่โอปอลเคยพูดไปมีแค่คำเดียวจริงๆที่แล่นอยู่ในหัวคือคำว่า proud คำว่าภูมิใจ เราภูมิใจในตัวเองมากที่แบบครั้งแรกอายุเท่านี้เราสามารถมาไกลได้ขนาดนี้ คือเหมือนแรกๆความกดดันที่เกิดขึ้นน่ะจะเกิดมาจากตัวโอปอเองมากกว่า หลายๆคนก็เป็นห่วงเนาะว่าแบบจะมีความกดดันจากภายนอกอะไรไหม แต่ว่าไม่มีเลย แรกๆเรากดดันตัวเอง แต่ว่าพอตอนหลังเราเริ่มจับทางได้แล้วว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ เราต้องทำวิธีนี้นะ เราต้องพัฒนาตัวเองแบบนี้นะ ความกดดันมันค่อยๆลดหายไปอะค่ะ จนจะบอกว่าวัน final ก็คือไม่มีความกดดันเลยแม้แต่นิดเดียวต้องบอกก่อนว่าความจริงแล้วพวกความคาดหวังหรือความกดดันเนี่ยปอมองว่ามันเป็นเรื่องที่สามารถเอามาทำในทางที่ดีได้ ก็คือความคาดหวังของทุกคนเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือแรงผลักดันให้โอปอพัฒนาตัวเองมากขึ้น ให้เราแบบว่าพยายามที่จะเดินไปข้างหน้าอย่างดีที่สุดแล้วก็เร็วที่สุด แต่ว่าคือพอถึงจุดนึงเราก็รู้สึกว่าถ้าเราจะเดินต่อไปด้วยให้ความหวังหรือว่าความกดดันของคนอื่นเนี่ยมันนำทางอะเราไปถึงแต่เราไม่มีความสุข จนวันวันท้ายๆของการประกวดเราก็รู้สึกว่าโอเคต่อไปเนี่ยเราจะให้หัวใจตัวเองแล้วก็ความหวังของตัวเองอะนำทางเราไปแล้วเราปอเชื่อว่าความหวังของโอปอกับความหวังของคนอื่นเนี่ยมันก็คือความหวังเดียวกัน มันก็คือเราไปถึงแบบมีความสุข Oh my god ใช่ไหม <laughs> คือโอปอเคยเคยเจอพี่ลูกเกดมาครั้งสองครั้งตามตามงานต่างๆ แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสแบบว่าพูดคุยกับเขาเป็นการส่วนตัว ก็ต้องบอกเลยว่าดีใจมากๆ ยิ่งมาเหมือนกับตอนที่เราเข้าไปห้องออดิชั่นมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นที่ได้เจอคณะกรรมการทุกท่าน เราก็เลยไม่ได้เหมือนกับมีเวลาคิดไตร่ตรองถึงถึงสถานการณ์หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนั้นเนาะ แต่พอมาย้อนดูหลังก็คือโหดีใจมากที่แบบว่าเราได้รับคำชมจากทั้งพี่เกดแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านเลย เราก็ดีใจเนาะ เพราะว่ามันก็ได้ชื่อว่าเป็นตัวเต็งก็แสดงว่ามันมีคนเห็นศักยภาพของเรา มีคนเห็นความสามารถ แล้วก็มีคนชื่นชอบในตัวเรา ความจริงเราคิดว่าทุกด้านมันสามารถพัฒนาได้อีก เราอาจจะคนอาจจะคิดว่าเราเด่นเรื่อง perform แล้วก็สามารถโอปอคิดว่ามันไปได้อีก หรือว่าเรื่อง speech เรื่องเอ่อ energy น้ำหนักเสียงการพูดเนี่ย เราอาจจะมีพัฒนาการบ้างขึ้นแล้ว แต่มันสามารถพัฒนาได้อีก ดังนั้นก็ โอปอคิดว่าอันเนี้ยมันก็เป็นโอกาสสายสะพายอันนี้ก็เป็นโอกาสที่เราได้จะมาแบบว่าฝึกฝนแล้วก็ซึมซับกับ ทุกคนพี่ๆต่างๆ แล้วก็พัฒนาตัวเองได้ เรื่องปัญหาปอรู้สึกว่ามันมีเข้ามาทุกวัน มันจะเป็นอาจจะมาในรูปแบบของ challenge ในกิจกรรมของกอง หรืออาจจะเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาจริงๆอะเนาะที่เราเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งตรงนี้โอปอมองว่าถามว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันทำให้เราสะดุดไหมเราสะดุด เพราะว่าแทนที่เราจะได้มาโฟกัสกับการ perform การตอบคำถาม หรือสิ่งที่เราต้องทำในในการประกวดเนี่ย เราก็ต้องมานั่งแก้ไขปัญหาเนาะ แต่อีกอย่างหนึ่งคือปอก็รู้สึกขอบคุณที่มันมีปัญหาพวกนั้นเข้ามา เพราะว่าจากที่เราเคยแบบไม่ได้พิสูจน์ตัวเองตรงเนี้ย อันนี้มันก็เป็นบทพิสูจน์ว่าเออฉันสามารถที่จะตัดสินใจแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยตัวเองปอรู้สึก รู้สึกขอบคุณแล้วก็จนถึงทุกวินาทีนี้แม้ว่าการประกวดจะจบไปแล้วนะคะ พี่ๆทุกคนก็คือยังน่ารักกับเรามากๆ แล้วก็ปอรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมาก ที่ได้รับการช่วยเหลือแล้วก็การสนับสนุนจากพี่ๆทุกคนที่ ทำให้โอปอแบบว่าได้ใส่ชุดสวยๆ ได้แต่งหน้าสวยๆ แล้วก็ได้เดินบนเวทีแบบอย่างสง่างาม แล้วก็มั่นใจรู้สึกขอบคุณมากๆค่ะ อย่างแรกก็ต้องบอกว่ามันก็เกินความคาดหมาย คือเรามีความฝันที่อยากจะลงประกวด Miss Universe อยากจะเป็น Miss Universe มาตั้งแต่เด็กๆ แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้ เพราะว่าเราก็คิดว่าเออคงจะสักแบบว่าเรียนจบปริญญาตรีหรือว่าอายุแบบว่า ยี่สิบ ต้นๆอะไรเงี้ยค่ะ ไม่คิดว่าเราจะจะมาได้ไกลขนาดนี้ในเวลาแบบอันสั้นเท่านี้ ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเหมือน new beginning อะค่ะ เป็นจุดเริ่มต้น ถึงแม้ว่าการประกวดจะจบแต่มันคือจุดเริ่มต้นที่เราจะไปต่อในเส้นทางนี้เพราะรู้สึกว่ามันคือการเปิดประตูให้โอปอหลายหลายทางมากๆเลย ที่เราจะสามารถเริ่มต้นแล้วก็ไปต่อได้ คิดว่าคงเห็นแน่นอน ต้องตั้งเป้าหมายไว้ที่มงกุฎเนาะ แต่พอได้ตรงเนี้ยเราก็เป็นเกียรติ แล้วเราก็รู้สึกขอบคุณ เรายังมีความฝันที่จะมีมงกุฎบนหัว แล้วก็ถึงแม้ว่าการประกวดจะจบไปแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะได้ตำแหน่งนี้มาความฝันนั้นมันก็ไม่หายไปเลย เพราะฉะนั้นปอคิดว่าวันหนึ่งอะมันเราจะต้องทำให้มันเป็นจริง ก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้อมแม่ยีบายหรือว่านอกด้อมด้วยที่ว่าคอยสนับสนุนแล้วก็ support เราทุกกำลังใจทุกความรักความเอ็นดู แล้วก็ทุกคำแนะนำที่ส่งมาให้โอปอมันมีคุณค่ากับโอปอมากๆ โอปอเห็นค่ามัน แล้วก็มันคือสิ่งสำคัญที่ทำให้โอปอมายืนตรงนี้ได้ แล้วมันก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้โอปอก้าวไปข้างหน้าได้ โอปอในอนาคตก็ยังจะคงพูดแล้วก็ยืนยันคำเดิมว่ามันมีค่ากับโอปอมากๆ และที่สำคัญก็อยากให้ทุกคนอยู่กับโอปอไปเรื่อยๆแบบนี้ อยู่กันตั้งแต่วันแรกไปจนถึงวันสุดท้ายนะคะ อยากจะบอกว่าความจริงแล้วก็แอบอ่านแอบอะไรทุกข้อความนะ ก็ดีใจที่ที่ทุกคนให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชอบในตัวเราค่ะ